สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงในไตรมาสที่สามนะครับของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับดวงช่วงเดือน กรกฎาคมสิงหาคมและก็กันยายนนะครับของ ดวงของผู้ที่เกิดปีนักษัตรปีระกานะครับผู้ที่เกิดผู้ที่เกิดในปีระกานะครับ ขอย้ำนะครับการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางให้กับท่านเท่านั้นก็พอนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขสดใสมีพลังงานบวกพลังงานดีๆในทุกๆเช้าของทุกๆวันนะครับเพื่อที่จะได้ก้าวไปสู่ความสำเร็จความเติบโตความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานธุรกิจของท่านนะครับและก็ให้มีความสุขในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กับผมหมอหยุ่นนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวปีระกานะครับชาวปีระกาในไตรมาสที่สามนี้การงานการเงินและก็ความรักนั้นจะเป็นไปในทิศทางใดบ้างนะครับก็โดยพอประมาณนะครับก็มาดูกันนะครับชาวปีระกาจะเป็นอย่างไรบ้างในไตรมาสที่สามนี้ The Devil นะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงที่ชาวปีระกานั้นอาจจะทุ่มเทในเรื่องของการ งานที่อาจจะทุ่มเทเป็นพิเศษนะครับในช่วงไตรมาสนี้เรียกว่าหมกมุ่นอยู่กับการงาน มากนะครับที่อาจจะมากกว่าที่ผ่านๆมานะครับเรียกว่าเอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับหรือเรียกว่าลุ่มหลงในเรื่องของ การงานก็ว่าได้นะครับถ้าเรียกง่ายๆก็อาจจะช่วงนี้เป็นการช่วงแต่งงานกับหน้าที่การงานนะครับก็มีการทุ่มเทบางทีนั้นดึงเวลาเรื่องของเวลาส่วนตัวก็มาใช้กับการ ทำงานที่มากเป็นพิเศษนะครับบางทีเวลางานหมดแล้วก็ยังดึงเวลาส่วนตัว ก็มาเคลียร์งานจัดการงานให้ดำเนินต่อไปนะครับ ซึ่งเรียกว่าทุ่มเทแบบสุดๆนะครับ The Fool Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ แล้วก็ The High Priestess แล้วก็ Judgment แล้วก็ King of Pentacles ราชาถือเหรียญนะครับ แล้วก็ Five of Pentacles ห้าเหรียญ แล้วก็ Seven of Swords เจ็ดดาบนะครับ แล้วก็ Eight of Cups หนึ่งถ้วย แล้วก็ Eight of Swords หนึ่งดาบ แล้วก็ Five of Cups ห้าถ้วย แล้วก็ Three of Cups สามถ้วยนะครับ จากปีระกานะครับในช่วงไตรมาสนี้ อาจจะมีการ การงานนั้นมีการพิจารณาในที่ผ่านมานะครับที่ผลงานที่มันอาจจะไม่สมหวังไม่สำเร็จ ดังเป้าหมายดังที่คิดนะครับก็อาจจะนำในข้อมูลเหล่านั้นเข้ามาวิเคราะห์นะครับในการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆลงทุนอะไรใหม่ๆที่จะมีเข้ามานะครับซึ่งไพ่ของการเริ่มต้นก็มีเข้ามานะครับก็ส่งผลให้นำเหตุนำผลของการ ไม่ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายดังที่คาดที่คิดที่ผ่านมานะครับก็ นำมาเป็นบทเรียนนำมานำมาเป็นแนวทางในการที่จะ เรียกว่าสร้างเส้นทางของการงานที่จะให้ไปสู่ความเติบโตนะครับซึ่ง จะต้องทุ่มเท ในการลุ่มหลงกับหน้าที่การงานในช่วงนี้นะครับก็อาจจะใช้ ทั้งแรงกายแรงใจในการทุ่มเทเพื่อที่จะ เคลียร์กับความไม่สำเร็จที่ผ่านมานะครับที่มองหาเหตุหาผล ที่ ทำให้การงานหรือธุรกิจนั้นมันมีความมึนครึมไม่กระจ่างชัดขึ้นมาเรียกว่าไม่โดดเด่นนะครับ จะออกมาในทิศทางที่ดีก็ไม่เต็มที่หรือการจะซบเซาก็ไม่น่าจะเป็นก็เรียกว่ามันอยู่ในกึ่งกึ่งกลางกลางกับความสำเร็จกับไม่สำเร็จนะครับก็ทำให้ ต้องนำมาวิเคราะห์ถึงเหตุถึงผลในการที่จะ เริ่มอะไรใหม่ๆนะครับ ก็จะได้รับแรงสนับสนุนด้วยความเบิกบานที่ดีนะครับ ที่ในภพของ หุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามหรือคู่ครองคู่ รักในช่วงนี้นะครับ ที่มีความเบิกบาน มีความสดใส มีพลังกายพลังใจที่ดีช่วยมาเป็นแรงหนุนส่งให้กับเจ้าปีระกาในช่วงไตรมาสนี้นะครับ ก็จะมีอะไรที่ นำมาเปลี่ยนแปลงแล้วก็ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับนำความล้มเหลวมาแก้ไข มาปรับปรุงนะครับ มาเริ่มต้น กระจัดกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ และก็วิเคราะห์วางแผนให้เกิดขึ้นที่ดีนะครับ ที่จะให้ส่งผลถึงของผลรายได้รายรับที่จะมีเข้ามาต่อไปนะครับ ที่จะไม่ว่างานด้านบริการต่างๆ หรือในเรื่องของการนำสินค้าผลิตสินค้าออกมาสู่ตลาดนะครับ ก็ให้เพื่อเป็นที่ยอมรับของท้องตลาดให้เป็นที่นิยมของผู้ใช้บริการนะครับ ที่จะ นำอาเหตุอาผลเข้ามาทำให้ ไปสู่ทิศทางที่ดีต่อไปนะครับ ก็เรียกว่าทุ่มเทแรงกายแรงใจแล้วก็ เกิดผลสำเร็จได้ด้วยดีนะครับ โดยการที่ท่านเป็นนักวางแผนที่ดีมองผลถึงระยะใกล้ระยะไกลนะครับ ก็ทำให้กิจการทำอะไรก็ตามในช่วงนี้ นำมาวิเคราะห์นำมาปรับปรุงแก้ไข แล้วก็หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามาก็จะเกิดผลสำเร็จได้ด้วยดีนะครับ งานเก่าๆที่ เคยไม่สำเร็จเท่าที่ควรก็จะนำมาพัฒนาเปลี่ยนแปลง แก้ไขให้เป็นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นก็จะได้รับความสำเร็จนะครับ อะไรถ้ามันเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามาก็จะได้รับความสำเร็จด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาจะเป็นบทเรียนในแนวทางที่ดี จะส่งผล ให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ด้วยแรงโชคชะตาเองผลบุญผลกรรม ของบุญวาสนานะครับ ที่มาส่งเสริมให้ในภพของเกี่ยวกับสุภะนะครับ ในเรื่องของลาภยศสรรเสริญ หรือเกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรืองที่จะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสนี้นะครับ ก็เรียกว่าอะไรที่มันเคย ฟุบอยู่นะครับ ก็จะมีการตื่นตัวขึ้นมาฟื้นตัวขึ้นมาสู่สภาพที่ดีมีชีวิตชีวาต่อไปนะครับ ไปสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่สร้างค่าเม็ดเงินให้เกิดขึ้น รายได้รายรับที่จะมีเข้ามาความเติบโตของการงานที่จะมีเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะทำเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรืองานเก่าๆที่มีการแก้ไขให้มีอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับ ที่จะส่งผลให้เจ้าปีระกาได้รับความสำเร็จเติบโตนะครับ จากการทำใดๆก็ตามผลสุดท้ายที่ได้รับก็คือความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะครับได้เฉลิมฉลองความสำเร็จอย่างแน่นอนกับสามถ้วยที่เกิดขึ้นมานะครับ การงานในช่วง ไตรมาสนี้นะครับแม้ว่าจะทุ่มเทอยู่กับการงานมากก็ตามนะครับแต่ ชาวปีระกานั้นจะมีความเบิกบานเป็นพิเศษนะครับในช่วงไตรมาสนี้มีความเป็นอิสระเสรีในการทำงานบริหารงานจัดการงานนะครับไม่ได้มีแรงกดดันในเรื่องของการงานที่มีเข้ามานะครับก็เรียกว่ามีอารมณ์แจ่มใสที่ดีในการทำงานในแต่ละวันนะครับ ก็จะมีบ้างในบางช่วงนะครับบางวันบางเวลาก็จะมีในเรื่องของอารมณ์ที่ปรวนแปรบ้างที่ขึ้นขึ้นลงลงอาจจะมีเข้ามานะครับในธรรมดาของการงานไม่มีอะไรที่จะสดใสไปเสียหมดนะครับไม่มีอะไรจะเบิกบานไม่มีอะไรจะราบรื่นไปเสียทุกอย่างนะครับในระยะเวลายิ่งว่าวันเวลามากก็ย่อมจะมีบ้างผสมผสานในเรื่องของความ หงุดหงิดเข้ามาหรืออะไรไม่เป็นดังใจที่มีเข้ามาก็เป็นธรรมดานะครับที่อุปสรรคปัญหาที่อาจจะมีเข้ามาบ้างที่จะต้องแก้ไขนะครับบางสถานการณ์ของชาวปีระกาใน ไตรมาสนี้นะครับอาจจะมีบางช่วงในเรื่องของที่ การเงินอาจจะมีการสะดุดแล้วก็ทำให้มา เกิดการสะดุดในเรื่องของการงานได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น อะไรที่คิดว่าส่งผลที่ดีที่เกิดผลที่ดีให้กับชาวปีระกาในช่วงนี้นะครับก็เมื่อคิดมาแล้วคิดว่าไปสู่ หนทางที่ดีก็ไม่ควรโอ้เอ้ลังเลใจนะครับก็รีบดำเนินการนะครับ ถ้าบางทีถ้าชักช้าก็จะส่งผลไม่ดีเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นการรีบเร่งในเรื่องของการ ดำเนินการไม่ภาวะประวงหน้าประวงหลังอยู่นะครับก็จะทำให้ท่านนั้นสามารถบริหารจัดการได้ด้วยดีนะครับที่จะส่งผลของค่าเม็ดเงินสู่ความมั่งคั่งสู่ความมั่นคง ที่จะเกิดขึ้นรายได้รายรับที่จะมีเข้ามาต่อไปกับผลประโยชน์ที่ได้รับที่เหมาะสมที่ดีนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ควรลังเลใจนะครับ คิดไตร่ตรอง นะครับวิเคราะห์ออกมาแล้วก็รีบดำเนินการก็จะสู่ผลสำเร็จได้รับชัยชนะที่ดีนะครับในทิศทางการเงินเงินเก็บเงินเหลือในช่วงนี้ชาว ปีระกานะครับก็จะมีความกระต้นกระเต้นบ้างในเรื่องของการเงินที่จะเหลือจะเก็บนะครับก็น่าจะเป็นเงินที่ได้มาก็ใช้ในเรื่องของการหมุนเวียนในเรื่องของธุรกิจการงานในเรื่องของการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน นะครับหรือเงินที่ต้องใช้จ่ายในเรื่องของการหมุนเวียนกับการลงทุนการทำกิจการใดๆก็ตามนะครับที่อาจจะต้องได้มาแม้จะเกิดความสำเร็จขึ้นก็ตาม ผลกำไรที่ได้รายรับที่มีเข้ามาผลตอบแทนที่ได้เกิดขึ้นก็จะมาหมุนในเรื่องของ การดำเนินธุรกิจต่อไปมากกว่านะครับ ก็อาจจะยังไม่มีส่วนที่จะได้เก็บเพิ่มเติมอะไรเข้ามานะครับ ส่วนในทิศทางทางการเงินนั้น ในเรื่องของการที่เสียผลประโยชน์อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ จากปีระกานะครับ บางทีมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาคลุมเครือนะครับ เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะในเรื่องของการมอบหมายให้ เรื่องของบัญชีเรื่องของการเงินถ้าให้ผู้อื่นเป็นผู้ดูแล อันนี้ก็ต้องรอบคอบระมัดระวังด้วยนะครับ ชาวปีระกานะครับ ซึ่งบางทีอาจจะส่งผลให้เกิดความยุ่งยากลำบากใจกับท่านได้ในเรื่องการเงินถ้ามีการวางหาไว้วางใจมากจนเกินไปที่อาจจะมีเข้ามานะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการดูแลบัญชี ในเรื่องของการดูแลเงินนั้น เจ้าปีระกาเจ้าเป็นที่เป็นเจ้าของบัญชีเจ้าของเงินก็ต้องหมั่นตรวจสอบนะครับ ถ้ามีลูกน้องบริวาร ที่ คอยดูแลในเรื่องของการเงินการบัญชีอยู่นะครับ ซึ่ง ความรู้สึกของ ลูกน้องนั้นอาจจะไม่ค่อยกระจ่างชัดนักนะครับ มีความมืดคลึมที่แฝงอยู่ด้วย ที่อาจจะจ้องจ้องมองมองในเรื่องของการที่จะหวังเงินผลประโยชน์นะครับ ในเรื่องของการยักยอกเงินหรือในเรื่องของการ สร้าง เปลี่ยนแปลงในเรื่องของบัญชีให้ผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง อันนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่างรอบคอบด้วยนะครับ จะได้ไม่เกิดความยุ่งยากในเรื่อง ของการเงินเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นควรหมั่นตรวจสอบนะครับ ในเรื่องของการเงินทรัพย์สินของมีค่าของตัวเองหมั่นดูแลบัญชีให้ถูกต้องอยู่เสมอนะครับ จะได้ไม่เกิดการผิดพลาด ส่วนในทิศทางการเงินเกี่ยวกับ ที่เข้ามาในเรื่องของมรดกก็มีให้กับชาว ปีระกาได้ด้วยเช่นกันนะครับ ที่อาจจะมีเข้ามาเพิ่มเติมแต่ไม่มีความ เติบโตมากยิ่งขึ้นกับมรดกที่มีเข้ามานะครับ หรือไม่ก็มีเงินในเรื่องของเงินตกเบิกเงินค่าประกันความเสียหายต่างๆที่ยังไม่ได้รับการชำระนะครับ ก็จะได้รับในช่วงไตรมาสนี้ที่มีเข้ามานะครับ บางคนก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถที่อาจจะมีเข้ามาด้วยที่มีโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ที่จะมีบ้านมีรถเกิดขึ้น นะครับ บางทีเงินที่ได้กำไรมา รายได้ที่มีมานะครับ ก็ไม่เป็นเงินส่วนเก็บนะครับ แต่นำไปใช้จ่ายในเรื่องของการ ที่สร้างบ้านหรือว่าเรื่องของรถก็ได้ที่ไปอยู่ในกับจุดตรงนั้นมากกว่านะครับ ในเรื่องของรายจ่ายนั้นก็ในเรื่องของการแต่งตัวในเรื่องของการ ประดับประดาสรีระของตัวเองที่จะจะมีเข้ามาเยอะหน่อยในช่วงไตรมาสนี้นะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงนั้นก็อาจจะใช้จ่ายเงินมากอยู่กับการแต่งตัวแต่ง เกี่ยวกับร่างกายของตัวเองให้มีความสดใสให้มีความมีเสน่ห์นะครับก็ ในเรื่องของเสื้อผ้าอาภรณ์ในเรื่องของการประดับความเสริมสวยเครื่องสำอางอะไรต่างๆก็จะมีการใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นนะครับบางคนก็อาจจะมี เรื่องของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบำรุงบำเรอความสุขให้กับตัวเองที่อาจจะไปใช้จ่าย ในการกินในการดื่มในการฉลองต่างๆในที่อโคจรไปเที่ยวนะครับการกินการดื่มการฉลองไปท่องเที่ยวที่อโคจรที่ทำให้ต้องจ่ายเงินทุ่มเทกับการสร้างความสุขให้กับตัวเองมากอาจจะพิเศษสักหน่อยในช่วงนี้นะครับบางทีก็ระมัดระวังด้วยที่ใช้จ่ายจนเพลินแบบอิสระ ลืมคิดหน้าคิดหลังที่ส่งผลให้เกิดมีปัญหาได้เช่นกันนะครับซึ่งส่งผลในช่วงนี้ อาจจะทำให้ปีระกานั้นไม่ค่อยจะมีเงินเหลือเก็บหรือบางคนก็จะสู่สถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากได้เช่นกันกับการเงินนะครับหากว่าท่านไม่รอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับแต่ใช้จ่ายแบบไม่คิดหน้าคิดหลังนะครับแล้วก็การออกเที่ยวกินดื่มที่ใช้เงินหนักๆอาจจะมากเป็นพิเศษถ้าไม่ระมัดระวังรอบคอบนะครับการไปดื่มฉลองมากมาย และก็ส่งผลในการเงินก็มีปัญหาได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องรอบคอบระมัดระวังนะครับ ที่เกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินก็ในลักษณะที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบำรุง ความสุขให้กับตัวเองการ ตกแต่งรูปร่างประดับประดาต่างๆให้กับสรีระของตัวเองนะครับและก็ในเรื่องของการเงินที่จะถูกยักยอกได้อันนี้ ก็เป็นทิศทางในลักษณะแบบนี้นะครับที่ชาวปีระกาต้องระมัดระวังนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใน ไตรมาสนี้นะครับชาว ปีระกานะครับ ถ้าเป็นคนโสดนะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับที่อาจจะมีคนที่ เข้ามาสร้างความรักความสัมพันธ์ด้วยความเป็นเจ้าชู้ก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นกับชาวปีระกาในช่วงไตรมาสนี้นะครับที่บางทีเป็นคนเจ้าชู้หรืออาจจะมีเจ้าของแล้วก็ได้ที่อาจจะเข้ามาพัวพันนะครับและก็อาจจะเข้ามาส่งผลให้เกิด ถึงเรื่องของรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะครับบางคนก็ไปทุ่มเท กับความลุ่มหลงในความรักความสัมพันธ์นะครับที่บางทีก็ บางคนก็อาจจะได้รับแรงสนับสนุนด้วยเสน่หาเข้ามานะครับหรือบางคนก็อาจจะไปทุ่มเท กับการไป บำรุงบำเรอสนับสนุนกับผู้อื่น หรือคนที่ตัวเองถูกอกถูกใจนะครับ ก็จะไปทุ่มเทในเรื่องของการเงิน ให้ก็ได้เช่นกันอันนี้ก็เรียกว่ามีทั้งบางคนที่ได้รับมาด้วยแรงเสน่หานะครับ หรือบางคนก็ไปทุ่มเทให้กับ บุคคลอื่นที่เป็นด้วยแรงเสน่หานะครับ เรียกว่าใช้ชีวิตเหมือนกับอิสระแบบคนโสดๆที่เพลิดเพลินกับความสุขความสำราญนะครับ ก็ไม่ได้คำนึงถึงในเรื่องความปลอดภัยในเส้นทางทางการเงินสักเท่าไหร่ ก็อะไรก็ตามที่จะทำให้เกิดตัวเองมีความสุขกายสบายใจ ก็ทุ่มเทเรียกว่าเป็นเจ้าบุญทุ่มก็ได้ที่ให้เกิดความสุขในความรักความสัมพันธ์ที่มีเข้ามา อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ถ้าไม่ใช่รักที่จะเข้ามาเป็นรักแท้ที่จะไปสู่อนาคตที่ส่งเสริมไม่มีความมั่งคั่ง มีความมั่นคงต่อกัน อันนี้ก็ต้องรอบคอบนะครับ เพื่อความปลอดภัยในเส้นทางทางการเงินด้วยนะครับ กับความรักที่บางทีเข้ามาไม่ค่อยเป็นไปในทิศทางที่ดีนักนะครับ ส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับที่พบรักที่ดีๆที่เกิดขึ้นได้เช่นกันที่มีเข้ามาในช่วงนี้นะครับ บางทีก็เส้นทางทางการงานชักนำมาให้ได้พบได้เจอกันนะครับ หรือบางทีก็ เพื่อนชักนำพามาให้ได้พบแล้วก็เกิดเป็นความรักที่ดีๆเกิดขึ้นมาได้เช่นกัน ที่จะมีการพัฒนาไปสู่ความรักความเป็นครอบครัวในอนาคตได้เช่นกัน ที่จะเป็นความรักความมั่นคงนะครับ หรือด้วย บุญกรรมในอดีตชาติที่ส่งผลให้เข้ามาได้พบได้เจอในช่วงไตรมาสนี้นะครับ เป็นช่วงของการกำหนดระยะเวลาให้มาพบเจอกัน ก็จะเกิดเป็นความรักที่เกิดขึ้นนะครับ หรือบางคนก็มีโอกาสในการที่จะพบคนที่มีฐานะดีหน้าที่การงานดีที่จะมีเข้ามาได้เช่นกันในช่วงไตรมาสนี้นะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงไตรมาสนี้นะครับ คู่ที่ เคยมีความรู้สึกไม่ดีกับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะครับ บางทีก็มีรู้สึกความทุลักทุเลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกเหงาเหงาในจิตใจในความรักความสัมพันธ์ที่ขาดความอบอุ่นนะครับ ที่อยู่ด้วยกันก็เหมือนอยู่ ไกลกันลิบลี่นะครับ ก็บางทีบางคืนบางวันก็มีแต่อันหลัง ให้กันนะครับ ก็ทำให้ความรู้สึกที่ผ่านมาไม่ค่อยดีนักนะครับ ก็จะ มีการหันมาดูแลเอาใจใส่ทุ่มเทในความรักความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นนะครับ มองเห็นถึงคุณค่าของความรักความสัมพันธ์ที่จะมีมากยิ่งขึ้นนะครับ มีการบางทีก็ไปเลี้ยงเฉลิมฉลองในความรักความสัมพันธ์ กันอีกนะบางทีในการครบรอบวาระอะไรก็ตามแต่ที่มีเข้ามานะครับ ในเนื่องจาก เรื่องวันสำคัญสำคัญของคู่รักที่มีเข้ามาก็อาจจะมีการไปเฉลิมฉลองความรักความสัมพันธ์กันทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นก็มีเสน่หาเข้าหากันในช่วงนี้นะครับก็มีการมอบความรู้สึกดีๆเข้าหากันนะครับอะไรที่เป็นปัญหาก็จะถูกเคลียร์ออกไปนะครับด้วยความเป็นหนึ่งดาบก็จะช่วยกระจัดปัญหาต่างๆออกไปความรู้สึกที่ไม่ดีออกไปนะครับแล้วก็มีกิจการอะไรใหม่ๆกิจกรรมอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามามอบความรู้สึกที่ดีๆที่มีเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นก็เกิดความอบอุ่นที่ดีมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้เป็นไปในทิศทางที่ดีบางคนก็มีเรื่องข่าวดีๆในเรื่องของการที่จะมีบุตรมีทายาทได้ด้วยเช่นกันที่จะจะมีข่าวในเรื่องของการตั้งครรภ์ที่จะมีเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสนี้นะครับ และก็นี่ก็คือ การงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณของผู้ที่เกิดในปี นักษัตรปีระกานะครับก็ขอให้ชาวปีระกามีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ